สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สภากาชาดไทย จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระอุทิศส่วนกุศล ให้สมาชิกที่เสียชีวิต เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2554 ที่ผ่านมา โดยมีนางพิบูลพรรณชัยจันทร์ นายกสมาคม เป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมสิริโยธิน อาคารเฉลิมบูรณะนนท์ สำนักงานการเจ้าหน้าที่ จากนั้นได้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2554 สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สภากาชาดไทย จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระอุทิศส่วนกุศล ให้สมาชิกที่เสียชีวิต เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2554 ที่ผ่านมา โดยมีนางพิบูลพรรณชัยจันทร์ นายกสมาคมเป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมสิริโยธิน อาคารเฉลิมบูรณะนนท์ สำนักงานการเจ้าหน้าที่ จากนั้นได้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2554 สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สภากาชาดไทย ได้รับการจดทะเบียนจัดตั้งเป็นสมาคมขึ้น เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2547 โดยการดำเนินการภายใต้กฎหมาย ข้อบังคับ และระเบียบต่างๆของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สภากาชาดไทย พุทธศักราช 2547 เพื่อทำการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ในการจัดการศพ และสงเคราะห์ครอบครัวของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งถึงแก่ความตาย โดยไม่ได้ประสงค์จะหากำไร หรือรายได้เพื่อแบ่งปันกัน ซึ่งการตายนี้รวมถึงการสาบสูญตามคำสั่งศาล ทั้งนี้สมาชิกทุกท่านยังได้รับแจกของที่ระลึกภายในงานอีกด้วย ขจรศักดิ์เอี่ยมรอดถ่ายภาพชลิตายิ้มประเสริฐรายงาน